แมท ภีรนีย์เปิดใจเลิกสงกรานต์แล้ว หลังจากตกเป็นประเด็นสนั่นโซเชียลในช่วงนี้สำหรับคู่ของแมท ภีรนีย์ คงไทยกับนักธุรกิจหนุ่มทายาทโบนันซ่า สงกรานต์เตชะณรงค์ที่ถูกจับตาว่าความรักล่มแล้ว หรือไม่และยังถูกโยงรักมือที่3ลั่นสะพัดฝ่ายชายควงดาราสาววงการไปซื้อน้ำเต้าหู้และยังมีการเปิดวาร์ปว่าไปตีกอล์ฟด้วยกัน แถมฝั่งแมทยังโพสต์แคปชั่นเด็ดว่า อยากเกิดก็เปิดมา และยังขอเพลงอกหักในร้านอาหารแห่งหนึ่งอีกด้วย ล่าสุดวันนี้แมทเปิดใจถึงเรื่องราวทั้งหมด พร้อมเคลียร์สถานะกับสงกรานต์ด้วยกันว่า เลิกกันแล้วค่ะ แมทลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว แต่ก็ยังมีหลายอย่างยังต้องทำร่วมกันมันเป็น detail เล็กๆของคนทั้งสองคนที่ผ่านมาจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเราต่างพยายามกันได้พอสมควรแล้ว คุณพ่อของสงกรานต์ก็ออกมาช่วยเคลียร์เพราะไม่อยากให้เกิดไม่ดีกับแมทตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจจนถึงตอนนี้แมทไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะแมทโอเคถือว่าเป็นความสุขของเราไม่เสียใจและไม่เสียดายเพราะพี่สงกรานต์ให้แต่สิ่งดีๆมาเสมอและเป็นฮีโร่ตลอดค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ